จะเป็นยังไงเมื่อเขาผู้นี้เชี่ยวชาญในการหั่นสเต็ก แต่ถึงวันนี้เขาต้องมาหั่นศัตรูอะ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ CSGO นะครับ Counter Strike Global นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นกับบอท บอทเชี่ยวชาญสูงสุดนะครับ ด่านออฟฟิศแล้วก็กดไปกันเถอะ วันนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับ เราจะมาเล่นมีดนะฮะเอามีดมาฟันบอท มีดฟันบอทไม่พอนะครับ เราจะเอาไฟนะระเบิดไฟเผามันด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีระเบิดแสงนิดหน่อยนะครับ เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรเออกูทำเพื่ออะไรเนี่ย หน้าตาอย่างเรานะครับ เป็นตำรวจไม่ได้ครับ เป็นได้แค่โจรนะฮะหน้าจนโจร จะมีคนอโลนบ้างไหมอะไรอะ เมื่อเริ่มนะครับ แล้วก็เดินไปนะครับอย่างอย่างอย่างเดินไปนะครับ อย่างอย่างอย่างนะฮะเราก็จะใช้ระเบิดแสงนะครับ ผมได้ยินเสียงเดินนะครับโยนระเบิดแสงไปกันจากนั้นนะครับระเบิดไฟโยนขวางโอ้โหแม่งอยู่กันเต็มเป็นดงเลยฟัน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 ตายระเบิดตัวเอง มาถึงตัวที่สองของเรานะครับอุ้ยโหอยู่กันเยอะมากโยนไฟไปแล้วโยนระเบิดแสงตามนะครับจากนั้นเอามีดมาแล้วก็ฟันมันฉับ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 นี่มันไงโดนทิ่มตายแล้วฟันอย่ายิงลูกซองเอาไม่ได้คิวเพื่อนแย่ง เออ มาถึงขั้นตอน stealth นะครับเราจะแอบมองมันเฮ้ยมีอยู่สองคนเอาไงดีวะ ผมก็จะเงียบๆก่อนนะครับมันยิงแล้วมันยิงแล้วถือมีดมาแล้วก็เห็นมันแล้วฟันแม่งเลยฉับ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 นี่แหละมึงเกาะแม่งเยอะชิบหายเฮ้ยใครยิงวะ ใครยิงกูอ๋อเพื่อนยิงเฮ้ยตกใจ แต่ว่ามันอยู่ในแมปนะครับอยู่แถวๆนี้แน่นอนโยนแฟลชไปวิ่งไปโอ้โหอยู่โคตรไกลเลยไอ้เหี้ยเฮ้ย ตายไปตามระเบียบ ตัวต่อไปนะครับแม่งอยู่ไหนวะแต่ว่าเห็นอยู่ในแมปแถวๆนี้แหละโยนแฟลชไปก่อนนำร่องโอ้โหโอ้ติดแฟลชตัวเองโอ้ยใครยิงเอ้ย อย่ายิงอย่ายิงเอามึงยิงไม่โดนมึงเสร็จกูแน่มึงเสร็จ เอ้า มาฆ่านี่ไหม เอาระเบิดไปแตกไป แม่งเอ้ยว้าวโอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู ตัวเมื่อกี้แม่งคิวไม่ได้นะครับแม่งโดนเพื่อนแย่งไปโยนแฟลชไปก่อนนะครับติดทั้งมันติดทั้งเราด้วยเลยแหละ หมายถึงทีมเรานะ ยิงกันให้ไปยิงกันเข้าไปยิงกันเข้าไป เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเอ้าไอ้เหี้ยแม่งติดไฟกูตาย <laughs> มันติดไฟกูตายเห็นไหมน่ะเอ้าอย่ายิงกู วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง ชรับนะ นิ่งๆเงียบๆเฮ้ยใครวะ เอ้ยโอ้โหแม่งชัดเจนเลย อย่าเพิ่งอ้าวอย่ายิงอย่ายิงโอ้อย่ายิงอ๋อ เล่นเกมยิงปืนแต่ไม่ให้ยิงกัน บ้าปะเนี่ย จุดไฟแล้วโยนไปเลย ไหนวะ อ๋ออยู่ในแมปอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกครับเรามาแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วฟันกระจกมาแล้วองค์บากจาพนมมาแล้ว ฟันมันจกวับว้า มันจะสู้กูเหรอไอ้เจิบมาเปลี่ยนแบบ เดิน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆโอ้โหแล้วแบบแม่งเล่นมีดอ่ะโคตรยากอ่ะจะเข้าไปใกล้ๆมันอ่ะเออ เราจะไม่ลดละความพยายามนะฮะความพยายามที่ไหน นั่นสิ เออเอามันไม่หันมามองแฟดกู เอาไฟไปแดกเอาเอาโดนกูเอง <laughs> วิ่งหนีก่อนนะครับโอ้โหแม่งอยู่โคตรไกลเลย เอาตัวใหม่ก็ได้นะครับแม่งใช้สูตรเดิมกันดีกว่า stealth stealth เอาอยู่กันเต็มเลยเฮ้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 ยเอาเอาสักอย่างจะเปลี่ยนมีดจะเปลี่ยนปืน เอาแฟดไปกินนะครับจะแล้วเอาไฟไปแดกโอ้ยโดนแฟดตัวเองไหนแม่งอยู่ไหนวะอ๋อเอาโยนไม่โดนโอ้ยอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอีกแล้ว เล่นเกมยิงปืนแต่ไม่ให้ยิงกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเอาไม่ตายฟันตัวครั้งเดียว มาแล้วเอาระเบิดไปแดกเดินแฟดติดเอายิงมั่วมึงตายฉับฉับแน่โดนทีมตาย เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอไฟก่อนโอ้โหหนีไปแล้วฟันจบเพ่งมามันไม่ทันกูสิไม่ทันไม่ทันกูนี่แหละไม่ทันมัน เออเหนื่อยนะเกมใกล้จะจบนะครับ ฟันก็ไม่ได้ฟัน เอาไปหลบเลยตรงนั้นเราได้ปืนอะไรอีกเนี่ย เฮ้ยจุดไฟไปแดกเอาไฟไป เอาไปดีเอ้ยเปลี่ยนปืนผิดฟันโอ้เกือบไม่ทัน เกือบไม่ได้คิว เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ถามว่าอยู่ไหน ไหนวะเอาเพื่อนฆ่าไปแล้ว ตาสุดท้ายนะครับโอ้อยากจะฟันสักสิบตัวไม่รู้จะถึงไหมนะ ตอนนี้มีอยู่แปดตัว เฮ้ย เอ้ยเห็นหัวแป๊บๆเอาแฟดไปแดกแฟดไปแดกมาแล้วกูมาแล้วบางละจันบางละจันบางละจัน แหละ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้นะครับการเอามีดมาฟันกับปืนนะฮะแม่งยากมากเลย เล่นกากก็ขออภัยนะครับเพราะว่ากากอยู่แล้วนะฮะโอ้ได้ฉายาจอมวางเพลิงนะครับวางเพลิงไว้ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า damage เลยถือว่าไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีอะไรปัญญาอ่อนอีกเยอะนะครับเตรียมตัวดูได้เลย เจอกัน